บุญใดที่ทำให้คุณเจอที่ปรึกษาที่ดี 5 ใบค่ะ บุญใดที่ทำให้คุณเจอที่ปรึกษาที่ดี คุณไม่โป้ปดนะคะ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดนินทานะคะ พูดแต่สิ่งดีนะคะ คุณมีความจริงใจให้กับผู้คนที่คุณคบหาหรือว่าติดต่อประสานงานด้วยนะคะ คุณฟังธรรมนะคะ แล้วนำธรรมนะคะ ไปปฏิบัติในการใช้ชีวิตจริงนะคะ นำเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะคะ มาติดตรองและมาปฏิบัตินะคะ เจริญภาวนานะคะ คุณนั่งสมาธินะคะ มีการกำหนดจิตกำหนดใจอยู่กับตัวเองนะคะทำให้คุณมีสมาธิ มีสติ มีปัญญาในการแก้ไขปัญหาหรือสิ่งต่างๆนะคะทำให้คุณสามารถคบคนในเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ คนดีๆนะคะ คุณมีความซื่อสัตย์นะคะ ต่อผู้คนรอบข้างนะคะ ซื่อสัตย์ต่ออาชีพ ซื่อสัตย์ต่อการงาน ซื่อสัตย์ต่อตนเองนะคะทำให้คุณพบเจอแต่สิ่งที่ดีและมีความซื่อสัตย์ต่อคุณด้วยนะคะ